นี่ครับผมก็จะจัด วันนี้ครับผมก็จะจัดกิจกรรมของเซิร์ฟผมนะครับ ก็คือวันลอยกระทงนะครับ กระทงอยู่ไหนนอกระทงอยู่ไหนนออุ๊ ว้าว กระทงยักษ์ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตานองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงโอ้โอ้สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญ creeper ออกมารำวง รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้ creeper สุขใจบุญจะส่งให้ creeper สุขใจแต่แต่เม็ดเม็ด วู้ว้าว ทำไปปล่อยกระทงกันนะครับอืม จุดจุดจุดไฟด้วยครับจุดไฟ จุดไฟครับจุดไฟ โอ้ว้าว Amazing นะครับ ครับนี่ก็คืองานวันลอยกระทงของเซิร์ฟผมครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ